สวัสดีครับท่านผู้ชมครับในสัปดาห์ที่แล้วผมได้แนะนำ ขั้นตอนในการฝึกเชื่อมขั้นพื้นฐานนะครับว่าจะต้องทำอย่างไร ปรับไฟอย่างไรลวดเชื่อมต้องวางองศาที่เท่าไหร่นะครับการเดินลวดเชื่อมจะต้องเดินแบบไหนบนแผ่นเหล็กธรรมดาแบบนี้แผ่นเรียบๆแล้วก็มีการ ให้เอาเหล็กมาต่อกัน2ชิ้นแล้วก็เชื่อมเป็นแนวราบนะครับสัปดาห์นี้จะเพิ่มความยากขึ้นมาอีกหนึ่งขั้นก็คือจะมีการต่อแบบ ตั้งฉากนะครับต่อเหล็ก2แผ่นเข้าด้วยกันแต่ว่าเป็นต่อแบบตั้งฉากหรือที่เขาเรียกว่า fillet weld นะครับแนวของการเดินอย่างไรมุมลวดเชื่อมต้องเป็นลักษณะไหนเชิญชมในคลิปนี้ครับ ในการฝึกเชื่อม ท่านสามารถซื้อแผ่นเหล็กที่เขาตัดเป็นสี่เหลี่ยมสำเร็จรูปแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าเหล็ก foot plate นะครับหรือว่าเหล็กตีนเสาเนี่ยซึ่งอันที่ผมซื้อมาเนี่ยก็อันนี้อันเล็ก ขนาด3นิ้วคูณ3นิ้วนะครับหนาประมาณ6มิลราคาแผ่นละ20 บาทครับตามห้างที่ขายวัสดุก่อสร้างมีขายแนวเชื่อมที่ทำลักษณะมุม90องศาเนี่ยเขาเรียกว่า fillet weld นะครับซึ่งถ้าเรียกตามการต่อก็เรียกว่าเป็น T joint ก็ได้นะครับมันเหมือนตัว T แบบนี้ ถ้าเป็นแบบนี้ก็จะเป็น L นะครับเหมือนตัว L ซึ่งก็เรียก fillet weld ได้เหมือนกันเพราะว่ามันทำมุม90องศาเดี๋ยวเราจะเชื่อมแนวนี้โดยใช้หลักการ ในตอนที่1นะครับก็คือการ ปล่อยมือลงมาเฉยๆโดยที่ไม่ต้องส่ายนะครับแล้วก็ เนื่องจากว่ามันมีการต่อกัน2แผ่นของแผ่นเหล็กเนี่ย เราจะต้องใช้ลวดเชื่อม เดี๋ยวหาลวดเชื่อมก่อนทำมุมแนวนี้45องศา เอียงไปทางแนวที่เราจะเดินเนี่ยประมาณ20องศาก็ได้เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเพื่อให้ง่ายขึ้นเนี่ย ผมจะแนะนำให้ ฝึก โดยการที่ทำตัวงานให้เป็นตัว V ก่อนจริงอยู่ครับในสภาพการทำงานมันไม่มีอย่างนี้ให้เราทำได้ง่ายๆแต่ว่าในการฝึกเพื่อให้ท่านชินให้ท่านได้พัฒนาในการเดินแนวลวดเชื่อมทีละขั้นเนี่ย ท่านทำให้เป็นตัว V ก่อนวางให้เป็นตัว V แล้วจากนั้นเนี่ย ใช้ลวดเชื่อมมาสะกิด ให้เกิดการอาร์คแล้วก็รักษาระยะความห่างลวดเชื่อมประมาณสัก1มิล2มิลอย่าให้เกินนี้นะครับเพราะว่าถ้าเกินนี้เนี่ยโอกาสที่จะติดเนี่ยมันอาจจะติดแค่แผ่นเดียว ก็พยายามให้อยู่ใกล้ที่สุดนะครับแล้วก็ ในช่วงแรก เหล็กยังไม่ร้อนเท่าไหร่เนี่ยต้องเดินลวดเชื่อมให้ช้าๆนะครับแล้วหลังจากนั้นค่อยเดินเร็วขึ้นป้อนลวดเชื่อมให้เร็วขึ้นนะครับเพื่อ ที่จะไม่ให้เกิดการหลอมละลายมากเกินไปนะครับ ปัญหาที่เจอส่วนใหญ่แล้วในช่วงแรกเนี่ยมันจะละลายไม่ดีการติดก็จะไม่ค่อยดีอาจจะติดแค่แผ่นเดียวนะครับ ช่วงแรกมันอาจจะละลายได้ช้าก็เลยเดินให้ช้าเส้นมันจะโตนิดหนึ่งนะครับพอเดินมาตรงนี้ก็เป็นปกติ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแนวเขาเรียกว่า undercut มันกินไปนิดหนึ่งเนื่องจากว่าเหล็กร้อนมากนะครับตรงฝั่งนี้ก็ จะมีการกินขอบหรือว่าเรียกว่า undercut นะครับซึ่งผมควรจะเดินลวดให้เร็วกว่านี้ป้อนให้เร็วกว่านี้นะครับตรงช่วงท้ายสุดผมย้อนลวดเชื่อมมาประมาณ5 มิลแล้วเชื่อมอีกทีเพื่อเติมโลหะเติม เนื้อเหล็กลงบนบ่อนะครับไม่เช่นนั้นตรงฝั่งนี้มันจะบางเกินนะครับลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ผู้ชมก็ต้องฝึกดูนะครับอาจจะเชื่อมได้สวยกว่านี้ก็ได้ครับ เอาละเดี๋ยวจะเพิ่มความยากขึ้นมาอีกหนึ่งระดับนะครับก็คือแทนที่จะ ตั้งเป็นตัว V ให้น้ำเหล็กมันไหลลงไปเนี่ย คราวนี้ไม่แล้วคราวนี้เนี่ยเราจะตั้งเป็นแบบ แนวนี้เลยนะฮะเชื่อมเป็นแนว 90 องศาแบบนี้เนี่ยมันจะมีเทคนิคแตกต่างขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับแต่ว่าท่านผู้ชมต้องทำอย่างนี้ไปก่อนนะครับเราต้องทำทีละขั้นอย่าข้ามขั้นนะครับใน คอมเมนต์ที่ผ่านมาท่านผู้ชมอยากจะให้ สอนฝึกเชื่อมเหล็กบางเลยยังทำไม่ได้นะครับถ้าเราพื้นฐานเรายังไม่แน่นผมเองก็ไม่ได้เก่งมาก เพราะฉะนั้นผมเองก็ถือโอกาสฝึกไปด้วยในตัวนะครับหลังจากทิ้งมาหลาย หลายปีนะครับเอาละนี่ผมแท็กไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะทำการเชื่อมแนวปกติแนวนี้เลยเป็นแนวตัว ทีหงายท้องนะครับแล้วก็ลวดเชื่อมต้องเอียงครึ่งหนึ่งของมุมที่เชื่อมก็คือ45องศา แล้วก็เอียงมาทางด้านแนวที่เราจะเดินอีกประมาณ20องศาแล้วจากนั้นเราก็จะป้อนลวดเข้าไปครับ เวลาเราต่อเป็นลักษณะ fillet หรือว่าต่อเป็นตัว T แบบนี้เนี่ย T joint เนี่ย การให้ความร้อนเนี่ยมีส่วนสำคัญครับเพราะว่าความร้อนของแผ่นที่ฐานเนี่ย มัน เป็นการให้ความร้อนตรงกลาง เพราะฉะนั้น พื้นที่ในการระบายความร้อนเนี่ยมีสูงก็คือไปทั้งสองฝั่งไปรอบด้านเลยแต่แผ่นบนเนี่ยแผ่นที่เรามาต่อเนี่ย เราให้ความร้อนไปตรงขอบเพราะฉะนั้นตรงนี้ร้อนจัด ในการ ตั้งมุมลวดเชื่อมเนี่ย จริงอยู่นะครับ เราตั้ง 45 องศาแต่ ให้แนบ กับด้านฝั่งที่เป็นฐานให้มากขึ้นปกตินิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้ความร้อนเนี่ยมาถึงตรงนี้ก่อน เพราะฉะนั้น อาจถ้าเกิดมีการเดินสายนะครับเราจะต้องให้ปลายลวดเชื่อมอยู่ด้านล่างนานกว่าด้านบนนิดหนึ่งนะครับอยู่ด้านล่างสัก2วิขึ้นบน1วิอยู่ด้านล่าง2วิขึ้นบน1วิหรือถ้าไม่สายก็ได้ครับแต่จะต้อง เน้นนะครับให้ลวดเชื่อมเนี่ยมันแนบกับด้านล่างมากกว่าด้านบนเพื่อให้ความร้อนเพื่อให้เนื้อเหล็กเนี่ยครับมันละลายที่ข้างล่างก่อนนั่นเองครับ นี่ครับแนวเชื่อมที่ได้นะครับ จะเห็นว่าในช่วงแรกนะครับ ผม จะ เดินลวดช้ากว่าปกติเพราะว่าความร้อนของชิ้นงานมันยังไม่ได้เต็มที่สมบูรณ์นะครับก็คือเป็นการเผาเหล็กให้ร้อนมันก็เลยได้แนวเชื่อมที่หนาขึ้นมานิดหนึ่งแต่ว่า เพื่อแก้ปัญหาการไม่ติดเพราะว่าถ้าเราเชื่อมด้วยความเร็วที่ปกติเท่ากันเนี่ยช่วงแรกจะเจอปัญหาว่ามันอาจจะไม่ค่อยติดมันติดแค่แผ่นเดียวแต่นี่คือติดทั้ง2แผ่นนะครับ ก็ ยาวสม่ำเสมออาจจะคดเคี้ยวไปบ้างนะครับเกิดจากความแม่นยำใน การลากลวดเชื่อมนะครับในการเติมลวดเชื่อม แล้วพอมาถึงสุดท้ายเนี่ยผมขยับเดินหน้ามาประมาณ5มิล แล้วก็เติมลวดเชื่อมลงไปในบ่อหลอมละลายนะครับเพื่อที่จะให้เนื้อเหล็กเนี่ย มันมีความหนามี ปริมาณเท่าๆกับตอนที่เราเริ่มต้นเชื่อมนะครับก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ แนะนำการลดต้นทุนในการฝึกเชื่อมครับ เนื่องจากแผ่นเหล็กเนี่ยมันค่อนข้างแพงแผ่นละ20 บาท2แผ่น40เราเชื่อมได้2ฝั่ง ฝั่งด้านซ้ายกับด้านขวาแต่ว่าถ้าเราเชื่อมด้านเดียวเนี่ยแล้วเจียออกเนี่ยมันจะเจียได้ง่ายแล้วก็ นำไปฝึกเชื่อมใหม่ได้แต่ถ้าเชื่อมทั้งสองฝั่งแล้วเนี่ย มันจะตีออกยากถึงแม้จะเจียเนี่ยมันจะยากมากเพราะฉะนั้นก็แนะนำว่า ถ้าต้องการประหยัด ในการฝึกเชื่อม ก็ให้เชื่อมเสร็จก็เจียออกเชื่อมด้านเดียวพอครับแล้วเจียออก นี่ครับเราก็นำมาใช้ในการเชื่อม ได้อีกนะครับ ก็ลดต้นทุนในการฝึกเชื่อมครับ การเชื่อมเหล็กก็เหมือนกับการฝึกปั่นจักรยานนะครับเราเริ่มตั้งแต่ไม่เป็นเลยอาจจะล้มบ้างเชื่อมเหล็กครั้งแรกอาจจะเดินแนวไม่ตรงเดินแล้วก็ลวดติดหรือว่ามีการกระจายของน้ำเหล็กมากเกินไปก็รักษาแนวให้ได้สม่ำเสมอนะครับการเชื่อมเหล็ก ต้องใช้เวลานะครับคือต้องฝึกให้ชินแล้วค่อยๆเชื่อมในท่าที่ยากขึ้นใน รูปแบบที่ยากขึ้นมีคอมเมนต์จากวิดีโอคราวที่แล้วที่ เขียนมาว่าอยากให้ผม สอนในการเชื่อมเหล็กเนี่ยแต่ให้เชื่อมเหล็กบางๆนะครับซึ่งก็อยากจะเรียนว่า ต้องฝึกท่าแบบนี้ให้เป็นก่อนคือถ้าท่านซื้อเครื่องมายังเชื่อมไม่เป็นเลยแล้วเอาเหล็กบาง2ท่อนมาต่อกันเนี่ยรับรองว่าทะลุแล้วตอนนั้นก็ท้อก็รู้สึกว่าทำไมไม่พัฒนาเสียทีนะครับอยากให้เริ่มตั้งแต่ง่ายที่สุดท่าราบนะครับเดินลวดบนแผ่นเหล็กธรรมดาก่อนแล้วก็ต่อรอยต่อท่าทีจอยหรือว่าขนานนอนหรือว่าเชื่อม vertical down นะครับก็ ค่อยเป็นค่อยไปนะครับสำหรับวิดีโอในตอนนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ